ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ได้ให้โอกาสมานะฮะแล้วก็ผมคิดว่าประเด็น ปีนี้มันเป็นปีที่สาหัสมากนะครับ จะกล่าวเริ่มต้นจาก มวลน้ำจริงๆนะฮะถ้าเราวัดจากนครสวรรค์ที่ผ่านนครสวรรค์มานะ อยู่ประมาณ 32,000 ล้านนะฮะมวลน้ำนะฮะก็คือหมายว่าผ่านนครสวรรค์มาเนี่ยเพราะฉะนั้นมวลน้ำเหล่านี้ต้องลงทะเลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น 30% เนี่ยของเขาเนี่ยนะประมาณ 9,000 ล้านนะฮะ ก็คือจะต้องลงทะเลนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าลงแบบธรรมชาติก็คือความสามารถของเครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ90ล้านลูกบศก์เมตรต่อวันนะฮะจะใช้เวลาประมาณ100วัน นะฮะก็คือ100วันที่เราอยู่ตั้งแต่น้ำท่วมนครสวรรค์มานะฮะแล้วก็ลงมาถึงทะเลเนี่ยท่านดูขณะนี้น้ำท่วมก็ประมาณ2เดือนเลยใช่ไหมมันก็เหลืออีก1เดือนถูกไหมอันนี้เป็นตัวเลขที่มันมี หลักฐานนะฮะทางวิทยาศาสตร์บอกไว้นะฮะทีนี้พระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ แน่นอนที่สุดนะฮะพระองค์เนี่ย ทรงให้หลักการอย่างชัดเจนนะฮะว่าน้ำต้องระบายลงทะเลถูกไหมฮะน้ำต้องระบายลงทะเลนะฮะ สังเกตเห็นว่าพระองค์ท่านบอกว่า ทรงตรัสว่าเรื่องของ floodway นะฮะผมจับประเด็น 2-3 ประเด็นประเด็นแรกเรื่องของ floodway นะฮะ floodway เนี่ยในความหมายของพระองค์ท่านก็คือเป็นทางน้ำผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านได้เตือนได้บอกไว้แล้วนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างทางทุ่งตะวันออกทั้งทุ่งนะฮะ 30,000 กว่าไร่เนี่ยนะฮะ เป็น floodway นะฮะพระองค์ท่านยังเน้นอีกว่า ปัจจุบันเหลือแค่ 3,000 ไร่เห็นไหมฮะพระองค์ท่านนะปัจจุบันของพระองค์ท่านเมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วเนี่ยปัจจุบันจริงๆตอนนี้ท่านลองนึกดูว่าเหลือกี่ไร่ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมจะ ลองชี้ แผนที่ให้เห็นนะฮะผมไม่ทราบว่าจะสว่างพอไหมนะฮะ ท่านดูนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นสีชมพูเหล่านี้นะฮะขึ้นไปเนี่ยฮะเขาเรียกคันกั้นน้ำพระราชดำรินะฮะมันกำเนิดมาได้ยังไงนะฮะคันน้ำพระราชดำรินี่ก็คือหลังจากน้ำท่วมปี26นะฮะกทม.กรมชลประทานกรมทางหลวงทั้งการรถไฟเนี่ย ก็มี แนวคิดที่จะทำคันนี้ถวายพระองค์ท่านนะฮะปัจจุบันก็คือเป็นถนนนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าท่านอาจจะคุ้นเคยก็คือถนนสายไหมนะฮะหทัยราษฎร์ล่มเกล้ากิ่งแก้วบางพลีนะฮะก็ลงไปทะเลนะซึ่งถนนเส้นนั้นเองก็ยกระดับกันขึ้นมาเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นพระราชดำริ เกี่ยวกับคันอันนี้เราจะเห็นว่ามีความสำคัญมากที่จะป้องกันกรุงเทพชั้นในนะแต่ให้น้ำผ่าน ในกรุงเทพชั้นนอกเห็นไหมน้ำผ่านมานะจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่ปัจจุบันท่านเห็นไหมฮะสีต่างๆเหล่านี้เป็นสีที่ซึ่ง ไม่ได้เป็นไปตามแนวที่พระองค์ท่านทรงตั้งไว้ใช่ไหมฮะอย่างน้อยที่สุด มีสนามบินที่ใหญ่ที่สุด อยู่อันหนึ่งใช่ไหมสนามบินตัวนี้อยู่ในฟลัดเวย์ ใช่ไหมที่พระองค์ท่านแล้วก็มีอาคารต่างๆมากมายที่เป็นสีเหลืองเหล่านี้ นะจึงเป็นเหตุให้คำถาม ท่านทั้งหลายก็จึงถามว่าทำไมน้ำไม่ลงไปคนสมุทรปราการนะอ้าแขนรับแล้วมาเถอะฉันอยากจะกินแย่แล้วน้ำเนี่ยแต่ไม่มานะฮะไม่มานะครับอันนั้นประการหนึ่งประการที่สองก็คือว่าพระองค์ท่านทรงตรัสเลยนะฮะว่าคลองต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีความสำคัญมากนะฮะผมก็พยายามจะเน้นย้ำ คำ พระราชดำรัสของพระองค์นะฮะผมก็ไปลงไปดูในคลอง ทวีวัฒนานะฮะคลองมหาสวัสดิ์ต่างๆก็ชี้ให้เห็นชัดเจนที่พระองค์ท่านตรัสไว้นะฮะคลองทวีวัฒนานี่ ตัวคลองเนี่ยมา30นะฮะพอจะข้ามถนนเพชรเกษมเหลือ15เห็นไหมนั่นตัวอย่างนะถ้าท่านอยู่คนไหนอยู่แถวๆนั้นนะฮะเพชรเกษมตัดกับคลองทวีวัฒนานั่นชี้ให้เห็นชัดนะฮะว่าเมื่อน้ำเข้ามามากแต่ปลายออกน้อยเพราะน้ำก็ท่วมทางด้านเหนือเต็มเลยนะฮะอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งที่พระองค์ท่านตรัสนะฮะ ทีนี้สำคัญที่สุดประการหนึ่งที่พระองค์ท่านตรัสสุดท้ายนะก็คือว่าจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคนเหนือคันกับคนใต้คันเห็นไหมฮะพระองค์ท่านมองทะลุหมดเลยเห็นไหมฮะตอนนี้ท่านลองนับกรณีศึกษามาที่เต็มหมดเลยนะครับเต็มหมดนะฮะเพราะฉะนั้นฝรั่งเขาเลยพูดว่า Big Bag เป็น Big Mistake ไง เขาถึงบอกอย่างนั้นนะฮะผมผู้เชี่ยวชาญเนเธอร์แลนด์บอกผมเนี่ยถามผมว่า Big Mistake หรือเปล่านะฮะอาจารย์ผมบอกเดี๋ยวรอดูต่อไปนะรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย วันนี้ผมก็ไปนะฮะไปแถวแถว เขตรอยต่อระหว่างกรุงเทพกับหลักหกนะฮะไปก็พบว่า ประชาชนกำลังมีปัญหากันอยู่สองกลุ่มนะฮะก็คือน้ำท่วมทางฝั่งแถวแถว ถนนวิภาวดีนะฮะแถวหมู่บ้านพิพรพงศ์นะฮะตอนนี้น้ำไปไหนไม่ได้ ก็ต้องการจะเปิด มันเป็นลำคลองอยู่ที่จะไปสู่คลองเปรมนะฮะ หลักหกก็มาปิด นะฮะมาปิดคลองในกรุงเทพนะฮะคือคลองเขตนั้นนะอยู่ในกรุงเทพนะฮะทีนี้วันนี้ก็เป็นประเด็นว่า ทางสปภ.ผมไปถามเขาเขาก็บอกว่าสปภ.ให้ประชาชนมาตกลงกันเองผมก็เลยถามว่าเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าในภาวะอารมณ์อย่างนี้ไม่มีทางติดได้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นนะฮะผมก็เลยบอกไปว่าสปภ.ต้องมาจัดการเรื่องอย่างนี้นะฮะว่าจะจัดการอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นมีตัวแทนกทมมาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งไม่เป็นไรครับพี่ฮะ คือปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะมากใช่ไหมมันเกิดขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ มีสามารถจะ ระดมพวกไปเปิดประตูได้อย่างเงี้ยคือกฎหมายนี่มันไม่มีประโยชน์ละกรณีนั้นเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่า ทำอย่างไรที่จะต้องคลี่คลายปัญหาเหล่านี้แล้วมันจะเกิดผมคาดว่าจะเกิดปัญหานี้ ตั้งแต่วันที่6นี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า รัฐบาลไปให้คำมั่นไว้ว่าวันที่5จะแห้งหมด เห็นไหมฮะนี่แหละนี่คือประเด็นนะคือเป็นจุดชนวนเพราะฉะนั้นผมก็ถามทางรัฐบาลว่า ความจริงเนี่ย6วันที่5เนี่ยเหลือแค่ประมาณ3วันนะฮะน้ำยังอยู่ที่นนทบุรีถึงคอนะฮะ น้ำอยู่นนทบุรีถึงคออยู่เลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ผมก็ให้ความจริงนะข้อเท็จจริงว่าตอนนี้รัฐบาลก็บอกว่างั้นขอเป็นวันที่20ธันวา นะเลื่อนไปนะฮะ วันที่20อีกก็ไม่แห้งอีกเพราะว่าน้ำแค่คอน้ำมันยังเยอะอยู่นะฮะแล้วน้ำอย่างที่ผมบอก 9,000 ล้านนะฮะ ขณะนี้มันต้อง100 วันนะผมต้องบอกเพราะฉะนั้นคนเมืองนนท์ก็อาจจะต้องฉลองปีใหม่กลางน้ำนะฮะผมก็บอกว่าอย่างนั้นนะก็ท่านต้องทำใจนะต้องทำใจเพราะว่าการระบายน้ำค่อนข้างจะยากมากนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบอกให้ น้ำเหนือลงใต้นะลงมาตามคลองนะเดี๋ยวท่านสวรจนาคงบอกอะไรได้เยอะนะฮะว่าทำไมมันไม่ไปเหนือลงใต้มันไม่ไปแต่เราพยายามจะเอา ออกไปตกออกไปตะวันออกอย่างนี้ฮะเราก็ใช้เครื่องสูบน้ำสู้ นะขณะนี้เราสู้กับเขาเยอะมากด้วยเครื่องสูบน้ำจนกระทั่งเครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยจะต้อง ญี่ปุ่นให้มา100 ตัวจีนให้มา100 ตัวไม่พอนะของเราไม่พอนี่เป็นประเด็นเป็นบทเรียนนะฮะว่า อนาคตเนี่ยเรื่องคูคลองนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญนะการระบายน้ำจากเหนือสู่ใต้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดต้องปล่อยให้เขาระบายไปนะไปตามธรรมชาติของเขานะพระองค์ทรงตรัสว่าทำไมคลอง3 เมตรกับคลอง1 เมตรน่ะ ไม่มีประโยชน์ที่จะไปขุดคลองลึกถูกต้องครับเพราะระดับน้ำมันขึ้นอยู่กับระดับนะฮะไม่ใช่ขึ้นอยู่กับความลึกนะระดับก็คือหมายความว่าระดับผิวน้ำเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ สูงกว่าน้ำทะเลเนี่ยไม่ว่าคลอง3 เมตรคลอง1 เมตรมีค่าเท่ากันเสียเงินขุดเปล่าๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเรียนให้เข้าใจนะครับเป็นอย่างนี้นะครับผมคิดว่า เวลาพอสมควรนะฮะผมคิดว่าก็มีโอกาสก็ขอผมจะมาให้ข้อมูลข่าวสารอีกนะครับต้องขอบคุณมากๆครับผม